สวัสดีน้าๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาใส่เบ็ดให้เบิ่งนะครับผม นี่ด้วยเบ็ดคันไม้ไผ่ครับ เหยื่อก็สิเป็นเขียดเด้อครับ ที่จับมาเมื่อคืนนี้ เหยื่อของเฮา มาเบิ่งกันครับว่าสิได้โตบ่ นี่นะครับ เหยื่อของเฮาก็จะเป็นเขียด ตัวใหญ่เลยครับ มาเบิ่งครับว่าสิมีโตกินบ่ นี่ครับ เหยื่อเฮาก็สิเกี่ยวไปปลายปากมันครับ แล้วก็ให้มันเหลือผิวน้ำนิดนึง ให้มันตีน้ำเรียกปลานะครับ นี่หลังแรกครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปอีกสักสองสามหลังแล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหลังที่สองนะครับ นี่ครับ ใส่พอให้มัน ตามันติดกับน้ำครับ ให้มันเอิ้นปลามากัด เดี๋ยวสิไปเบิ่ง ค่อยไปเบิ่งหลังสุดท้ายเด้อครับ นี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายครับ ทั้งหมดผมก็ใส่ไว้หกหลังนะครับ เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งตอนกลางคืนกันครับ ว่าสิได้บ่ มาถ่าเบิ่งรับชมผลงานนำกันนะครับ มาเบิ่งครับ นี่หลังแรกยังอยู่สบายอยู่ครับ เหยื่อบ่มีอิหยังเกิดขึ้นครับ หลังที่สองก็สบายดีครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ หลังที่สามก็คือเก่าครับ บ่มีหยังกินแล้วครับ หลังที่สี่ก็คือเก่าครับ แล้วบ่ทันมีโตมากัดเด้อครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งยามกลางคืนกันอีกเทื่อหนึ่ง ไปแล้วครับ มาเบิ่งหลังนี้ครับ ถืกบ่ อุ้ยอุ้ย หลังนี้ถืกครับ ถืก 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 อุ้ยอุ้ย ถืก ถืก ปลาหยังน้อ อู้ ถืก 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 อู้ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้ ถืก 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 โอ้ ปลาช่อน ปลาช่อนครับ ตัวใหญ่เลยครับ ปลาค่อ ปลาค่อ อู้ อย่างใหญ่เลย อุ้ย อู้ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้โห เบา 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 ถืกแล้วครับตัวนี้ ถืกแล้ว ถืกแล้ว อย่างใหญ่เลยครับ อู้ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ อย่างใหญ่เลยครับ โอ้ เข้าเต็มคำเลย โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ถืกปลาย ขออนุญาตเอาขึ้นก่อนเด้อครับ โอ้ เป็นตาหลุดแท้เนาะ อู้ โลกว่าครับ โอ้ย ตัวใหญ่ครับ สำเร็จครับ สำเร็จ มาเบิ่งหลังที่สามครับ บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ อยู่สบายดีคือเก่าครับ บ่ถูก หลังที่สามโดนครับผม โอ้ ตัวบักอย่างใหญ่แล้วครับ แต่ว่าตาย โดนแล้วครับ หลังที่สามของยามมื้อเช้า เมื่อคืนนี้บ่ได้มาเบิ่งครับ แต่ว่าบ่รอดครับ ตาย ตัวนี้น่าจะประมาณ 7-8 ขีดครับ น่าจะตายโดนแล้วครับ สรุปแล้ว ได้สองโตครับผม เมื่อคืนนี้ก็เอาไปตัวหนึ่ง มื้อนี้ก็เอาไปอีกตัวหนึ่ง